เสร็จสิ้นการประชุมในเอกสารเราจะมีไลน์กลุ่มอยู่นะครับรบกวนท่านใดสะดวกเข้า สแกน คิว อาร์ Code เข้าในไลน์กลุ่มนะ
ในในบริเวณนั้นนะครับ เนื่องจากว่า ยมบนยมล่างเนี่ยนะครับ มันจะ รู้สึกจะแถวแถวก่อนสะเอียด นะครับ แล้วน้ำเนี่ย ผมเนี่ยกำลังจะ เปิดเนี่ยกาวเปิดเนี่ยพวกดึงปั๊บเลย นะครับ แล้ว ขึ้นไปบนเวทีเต็มไปหมด นะครับ
ระบายน้ำในแม่น้ำน่าน ในวันนี้ ในการศึกษาโครงการครั้งนี้ เนื่องจากในลุ่มน้ำน่านยังมีปัญหาในเรื่องของการ พัฒนาแหล่งเก็บกักน้ำ
การบริโภคอุปโภคอยู่เป็นประจำนะครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งของทุกปี นะครับ ประกอบกับปัจจุบันเกิดความแปรปรวน
ส่วนใหญ่ท่านที่มาร่วมประชุมในวันนี้เนี่ยจะเป็นผู้แทนมาจากหน่วยงานนะครับ ผมขออนุญาตถามนิดนึงว่าเคยเข้าประชุม นะครับ จากนั้นนะครับจะส่งไปสู่งานส่วนที่สองนะครับ ก็คือว่าจากแผนหลักที่ได้พอเรารับรู้แล้วว่ามันจะต้องมีอาคารบังคับน้ำในแม่น้ำน่านกี่ตัวกันแน่ ใน
ขอชื่นชมยินดีนะครับ กับพวกเรานะครับที่ทางกรมชลประทานได้กำหนดแนวทาง ดำเนินการศึกษาความเหมาะสม นะครับในการพัฒนาอาคารบังคับน้ำในแม่น้ำน่าน เพื่อใช้
พื้นที่เหนือเขื่อนสิริกิติ์นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเขตจังหวัดน่านเราทั้งหมด พื้นที่ส่วนที่สองก็คือใต้เขื่อนสิริกิติ์ลงมา สิ่งที่เราให้ความสนใจเป็นนักหานะครับว่าในแม่น้ำน่าน นะครับ จะมีตำแหน่งของอาคารบังคับน้ำ ในแม่น้ำน่านนะครับ
ระบายน้ำนะครับอ่าเป็นฝายแบบพับได้นะครับหรือฝายแบบสันแข็งเนี่ยนะครับตรงนี้เรายังใช้คำว่าอาคารบังคับน้ำอยู่นะครับก็ ด้านเหนือเขื่อนสิริกิติ์นะครับก็มี
และหากเป็นไปได้นะครับ ก็อยากจะ ให้เพิ่มเติมแผนการจัดการตะกอนดินเหนือเขื่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
กับกับขอพื้นที่ถ้าให้ข้อคิดเห็นกันก็ก็เรียนเชิญเลยนะครับ กับทางผู้จัดการกับเรียนเชิญครับ
ทำอะไรเงี้ย เพราะว่าเรามองว่าส่วนหนึ่งของประตูเนี่ยจะทำให้เรื่องของการระบายตะกอนที่จะมาตกค้างหน้าประตูเนี่ยมันระบายได้ดีกว่า ถ้าเป็นฝายแข็งหรือเป็นอย่างอื่นก็คือตะกอนที่มันจะลงไปอยู่ในอ่างเก็บน้ำ เนาะแต่ของเราเนี่ยโครงการนี้มันเป็นในลักษณะ
นิเทศ โครงการนะครับในขั้นตอนศึกษาแผนหลักในวันนี้จึง มีความสำคัญต่อทุกท่านที่มี ส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งคณะทำงานของกรมชลประทานและกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา
ในการศึกษาโครงการอาคารบังคับน้ำในแม่น้ำน่านครั้งนี้นะครับ เรามีสองส่วน ส่วนหนึ่งคือเรื่องของการศึกษาเป็นแผนหลักในการพัฒนาลุ่มน้ำตลอดลุ่มน้ำตั้งแต่จังหวัดน่านไปจนถึงจังหวัดนครสวรรค์เลยนะครับ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองเป็นการศึกษาความเหมาะสมของโครงการที่เราศึกษาไว้ว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับวันนี้เลยเนี่ยก็คือตัวแผนหลักของการพัฒนาลุ่มน้ำเนี่ยดำเนินการศึกษาเสร็จแล้วนะครับ เรียกว่าถึงในขั้นของเอ่อร่างฉบับสุดท้าย เราก็จะนำผลการศึกษาทั้งหมดเนี่ยมานำเสนอต่อผู้ที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในพื้นที่ของลุ่มน้ำนี้ทั้งหมดนะครับ โดยแบ่งเป็นสองเวที เวทีที่หนึ่งเนี่ยก็คือเวทีที่อยู่เหนือเขื่อนสิริกิติ์ขึ้นไป เวทีที่สองเนี่ยคือเวทีที่อยู่ใต้เขื่อนสิริกิติ์ลงไปนะครับ วันนี้เป็นเวทีที่หนึ่งก็จะนำผลการศึกษาแผนหลักทั้งหมดนะครับมานำเสนอในพื้นที่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นจังหวัดน่านนะครับ เอ่อเพื่อรับฟังความคิดเห็นต่อเอ่อการศึกษาของเราว่ามีความเหมาะสมเอ่อมีความสอดคล้องกับความต้องการในพื้นที่อย่างไรนะครับ แล้วก็มีข้อเสนอแนะอยากจะให้ทำเพิ่มเติมในส่วนไหนเพื่อให้โครงการนี้มีมูลค่าของโครงการเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นนอกจากประโยชน์ของโครงการที่ได้จากการที่ เก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งแล้วเนี่ย องค์ประกอบต่างๆของโครงการที่จะพัฒนาขึ้นในครั้งนี้ก็อยากจะให้ช่วยส่งเสริม ด้านการท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับ ส่งเสริมในเรื่องของกิจกรรมต่างๆของชุมชนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับที่ตั้งของโครงการแต่ละตัวนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เราศึกษาไว้เนี่ยจะมีโครงการที่พัฒนาทั้งสิ้นเนี่ยหกโครงการนะครับเอ่อซึ่งหนึ่งโครงการจะอยู่เหนือเขื่อนสิริกิติ์และอีกห้าโครงการเนี่ยจะอยู่ใต้เขื่อนสิริกิติ์ลงไปครับ ก็เป็นเอ่อที่มาและก็ข้อสรุปทั้งหมดของการศึกษาในครั้งนี้ครับ โครงการที่เรา ศึกษานะครับ และก็จะพัฒนาต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับ ก็จะมีห้ามีหกโครงการหลักๆนะครับ ซึ่ง โครงการที่อยู่ด้านเหนือเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยจะมีหนึ่งโครงการนะครับ ก็คืออาคารบังคับน้ำปั้วไหลน่านนะครับ โครงการนี้เก็บกักน้ำได้ถึงสามล้านเศษนะครับสามล้านลูกบาศก์เมตรเศษนะครับ สามารถช่วยเหลือพื้นที่ชลประทานเนี่ยได้ถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย ไร่นะครับ อันนี้เป็นผลประโยชน์เบื้องต้นที่จะได้จากโครงการ ยังไม่ได้รวมผลประโยชน์ทางอ้อมอื่นๆนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบว่าอาจจะมีผลประโยชน์ในเรื่องของการส่งเสริม กิจกรรมต่างๆของชุมชนบริเวณรอบๆโครงการนะครับ ส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวเศรษฐกิจของ พื้นที่ ในจังหวัดน่านนี้ด้วยนะครับ ส่วนในส่วนของ โครงการที่อยู่ท้ายเขื่อนสิริกิติ์ลงไปเนี่ยจะมี ห้า โครงการนะครับ ก็คืออาคารบังคับน้ำท้ายเมืองพิษณุโลกนะครับ อาคารบังคับน้ำโคกสลุดนะครับ อาคารบังคับน้ำขมัง อาคารบังคับน้ำห้วยคด แล้วก็อาคารบังคับน้ำวังหมาเน่านะครับ แต่ละอาคารเนี่ยก็จะมีปริมาณน้ำเก็บกัก แล้วก็สามารถมีพื้นที่การเกษตรช่วยเหลือได้นะครับ รวมพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่เราพัฒนาทั้งโครงการแล้วเนี่ยก็จะสามารถช่วยพื้นที่ได้ทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบห้า ไร่ครับ